แจ้งข่าวดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวดีแล้วก็ความชัดเจนของกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นนะคะ รับเงินรัวๆเลยค่ะ เงินเข้าอัตโนมัติไม่ต้องลงทะเบียน รัฐบาลพร้อมจ่าย 2,000 บาทนะคะ และก็บวกเพิ่มอีกเด้งที่ 2 คือ 1,200 บาท ส่วนจะเป็นกลุ่มไหนวันนี้เรามาติดตามข้อมูลข่าวสารในช่อง Esan Zap พร้อมกับวันจ่ายเงินค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ ถือว่ารับทรัพย์กัน 2 เด้งเลยนะคะสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตอนนี้รับโบนัส 2 เด้งทั้งเราชนะแล้วก็เงินเพิ่ม 1,200 บาท ยินดีด้วยค่ะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ตอนนี้เฮดังๆ รับทรัพย์ 2 เด้งจากโครงการเราชนะด้วย แล้วก็เงินพิเศษที่จะจ่ายให้ส่วนระยะที่ 2 นะคะ 200 บาทนาน 6 เดือน รวมแล้วอยู่ที่ 1,200 บาท สรุปแล้วโครงการที่ทางรัฐบาลเยียวยาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมไปจนถึงสิ้นปีนะคะ รับไปเลยอยู่ที่ 3,200 บาทค่ะ จากมาตรการเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนกว่า 13.7 ล้านคน ถือเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้รับการเยียวยาจากโควิดระลอกใหม่นะคะ แล้วก็ท่านไม่ต้องลงทะเบียนด้วยนะคะคุณผู้ชม หากการโอนเงินจากทางรัฐบาลก็คือโอนอัตโนมัติเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทันทีเลยค่ะ ซึ่งจะเห็นชัดเจนเลยนะคะคุณผู้ชมในส่วนของมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย ในส่วนของคนที่มีบัตรคนจนจะได้รับการช่วยเหลือ 2 รายการ รายการแรกก็คือการเพิ่มเงินหรือว่าเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในส่วนของวงเงิน 1,200 บาท ซึ่งทางรัฐบาลเขาจะแบ่งจ่ายเดือนละ 200 เป็นระยะเวลา 6 เดือน ซึ่งโครงการนี้นะคะจะดำเนินการพร้อมกันกับโครงการคนละครึ่ง ก็คือจะมีการจ่ายในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ในส่วนของบัตรคนจนนะ โดยที่ท่านไม่ต้องลงทะเบียนเลยนะคะ รัฐบาลเขาจะจ่ายเงินให้เลย แล้วก็ในส่วนของอีกเด้งหนึ่งนะคะ ก็คือจะได้รับในเดือนพฤษภาคมนะคะ คุณผู้ชม คือผู้ที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มในโครงการเราชนะด้วย 2,000 บาท แล้วก็จะมีการโอนเข้าให้สัปดาห์ละ 1,000 บาทเป็น 2 สัปดาห์นะคะ คุณผู้ชมอยู่ที่ 2,000 บาท ซึ่งท่านไม่จำเป็นต้องรีบใช้เงินนะ สามารถใช้จ่ายได้จนถึงวันนี้วันที่ได้รับเงินนะคะ จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2564 เลยค่ะ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะ คุณผู้ชมหลายท่านน่าจะทราบรายละเอียดในการโอนเงินจากทางรัฐบาลแล้วนะคะ และนอกจากนี้นะคะ คุณผู้ชมบัตรคนจนที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะลงทะเบียนรอบใหม่ตอนนี้ยังไม่มีการลงทะเบียนรอบใหม่ แสดงว่าบัตรคนจนยังไม่หมดอายุในปี 2564 ยังคงใช้ได้อย่างต่อเนื่องที่สำคัญคือในเดือนพฤษภาคมนี้วันที่ 18 พฤษภาคม 2564 บัตรคนจนยังมีการจ่ายเงินอีก 2 เด้งก็คือ ค่าน้ำประปาฟรี 100 บาท แล้วก็ค่าไฟฟ้าฟรีไม่เกิน 230 บาทต่อครัวเรือน แต่ต้องเป็นบัตรคนจนนะคะ คนที่เป็นบัตรคนจนแล้วลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะคะ แล้วก็ประมาณวันที่ 22 พฤษภาคม บัตรคนจนสำหรับคนพิการนะคะ ที่มีบัตรคนจนก็จะมีการจ่ายเงินเพิ่มเติมอีก 200 บาท เข้าให้ในบัตรคนจนด้วยค่ะ ถือว่าบัตรคนจนได้กับได้นะคะ คุณผู้ชมยินดีด้วยค่ะ วันนี้ Esan zap ก็เลยนำข้อมูลเรื่องราวข่าวสารดีๆ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นได้กับได้นะคะ เอาละค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan zap เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ